ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งหน้าช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้บอกเลยว่าสาระล้วนๆเลยนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันขออนุญาตถอดแมสก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวด้วยนะครับทุกวันนี้คุณผู้ชมเราทราบกันดีอยู่แล้วเวลาเราเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นไปที่ไหนจะเข้าไปในเมืองหรืออยู่ชานเมืองนะครับสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือสารพิษต่างๆในอากาศนะครับสาร PM 2.5 สารก่อภูมิแพ้รวมไปถึงมลพิษต่างๆที่เราไม่รู้นะครับเพราะมันเป็น มลพิษที่แบบเล็กมากๆนะครับก็ยิ่งเฉพาะคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยยิ่งจำเป็นมากๆเลยเพราะว่าคนขับรถไปการกรองอากาศอะไรต่างๆเนี่ยนะคุณไม่ทราบเลยว่าตอนนี้มีสารพิษอะไรบ้างในรถยนต์เราอีกปัจจัยหนึ่งเลยนะครับนอกจากตัวหน้ากากอนามัยแล้วที่ทุกวันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกอวัยวะหนึ่งของเราแล้วหลังจากที่เกิดวิกฤตโควิด -19 นะครับก็มันเป็นสิ่งจำเป็นเราต้องพกติดตัวอยู่แล้วการเดินทางด้วยรถยนต์เนี่ยการเปลี่ยนเรื่องกรองแอร์ต่างๆก็ถือว่าเป็นการกรองสารมลพิษต่างๆที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยถดถอยลงทุกวันทุกวันคุณผู้ชมการเปลี่ยนกรองแอร์ที่มีคุณภาพผมบอกเลยว่ามีความจำเป็นมากๆเดี๋ยวคลิปนี้นะฮะผมจะพาไปสอนวิธีการเปลี่ยนกรองแอร์ภายในรถยนต์ด้วยตัวคุณเองนะครับว่าจริงๆแล้วไม่ได้ยากเลยนะครับตามมาตรฐานคุณผู้ชมกรองแอร์รถยนต์เนี่ยการใช้งานนะฮะใน 1 ปีหรือว่า 15,000 โลเนี่ยควรจะเปลี่ยนทุกๆ ครั้งหรือว่าบางคนนะฮะเข้า service ต่างๆก็จะมี list ของในโชว์รูมอยู่แล้วว่าเปลี่ยนยังไงนะครับแต่สำหรับคนที่สามารถเลือกเองได้นะฮะคุณผู้ชมสามารถเปลี่ยนเองได้เนี่ยก็จะมีประโยชน์ตรงที่คุณสามารถเลือกแบรนด์นะเลือกคุณสมบัติพิเศษอะไรต่างๆนะครับซึ่งวันนี้นะฮะผมอยู่กับผลิตภัณฑ์ของ WIX Filter นะครับกรองแอร์กรองน้ำมันเครื่องนะครับกรองอากาศต่างๆที่มี part นะฮะของรถยนต์เนี่ยแทบจะทุกรุ่นเลยแต่ก่อนไปดูนะครับเรื่องของผลิตภัณฑ์ WIX Filter เดี๋ยวผมขอเล่าถึงประวัติความเป็นมา WIX Filter ก่อนว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างเพราะว่าคุณจะได้มั่นใจว่าแบรนด์นี้มาตรฐานสหรัฐอเมริกาทำตลาดมากว่า 80 ปีเป็นอย่างไรนะครับไปฟังกันครับ WIX Filter นะครับแบรนด์จากสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1939 นั่นเองนะฮะก็ นับมาจนถึงทุกวันนี้ทำตลาดมากว่า 80 กว่าปีแล้วนะฮะปัจจุบันก็มีผลิตภัณฑ์คุณภาพมากมายหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไส้กรองแอร์ไส้กรองอากาศนะครับไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงและก็ไส้กรองน้ำมันเครื่องนั่นเองนะฮะรองรับรถยนต์แทบจะทุกแบรนด์ทุกรุ่นเลยและที่สำคัญแบรนด์นี้เขามีชื่อเสียงมากๆนะในวงการมอเตอร์สปอร์ตเพราะฉะนั้นคุณมั่นใจได้ว่าการใช้งานที่หนักหน่วงเนี่ยนะฮะแบรนด์เนี่ยรองรับแน่ๆนะหลายคนอาจจะสงสัยว่าแบรนด์นี้นะครับมีสัญลักษณ์อะไรพิเศษหรือเปล่าเขามีมาสคอตนะครับเขาชื่อว่า Wizard นะครับผมขึ้นให้ด้านซ้ายนี่แหละคุณเห็นมาสคอตนี้ที่ไหนนะฮะคุณสามารถไปอุดหนุนเขาได้เลยนะฮะโดยวันนี้คุณผู้ชมผมจะเปลี่ยนไส้กรองแอร์นะภายในรถยนต์จากแบรนด์ WIX Filter ให้ชมกันว่าเปลี่ยนง่ายขนาดไหนนะครับคุณสมบัติพิเศษของแบรนด์นี้เนี่ยคุณผู้ชมไส้กรองแอร์จาก WIX Filter เนี่ยนะเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคภูมิแพ้นะฮะผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเป็นประจำและก็ครอบครัวที่มีผู้สูงอายุหรือน้องๆหนูๆเนี่ยนอกจากจะช่วยกรองเรื่องเขม่าวควัน PM 2.5 แล้วนะครับเขายังมีเทคโนโลยีพิเศษอย่าง Microban นะฮะที่จะช่วยยับยั้งการเกิดสารก่อภูมิแพ้นะครับยับยั้งการเกิดเชื้อราหรือว่าจะเป็นแบคทีเรียโดยส่วนมากนะครับรถยนต์เนี่ยจะติดตั้งนะฮะส่วนที่เป็นกรองแอร์เนี่ยภายในรถยนต์เนี่ยจะอยู่บริเวณเกะด้านหน้านะครับมันเป็นจุดที่มืดนะฮะจุดที่มีความชื้นความเย็นสูงนะครับมันเป็นคุณสมบัติที่ทำให้สารพวกนี้เจริญเติบโตได้ง่ายนะทำให้ Microban เนี่ยมีความจำเป็นมากๆเลยนะครับและที่สำคัญยังมีรุ่นที่เป็นกรองคาร์บอนนะครับก็จะช่วยเรื่องคุณสมบัติดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์อีกด้วยคุณสมบัติพิเศษมากมายขนาดนี้นะครับคือเหตุผลหลักเลยที่ทำให้ผมเนี่ยเลือก WIX Filter แค่นี้ก็ทำให้ผมเนี่ยชิลได้ทุกเส้นทางแล้วนะครับเราไปดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยดีกว่านี่คือ packaging ของ WIX Filter นะครับไส้กรองแอร์ภายในรถยนต์แล้วก็รุ่นนี้ที่ผมจะเปลี่ยนวันนี้เลยคือตัว Mazda 2 นะ 1.3 ปี 2018 นั่นเองก็ เรามาดู packaging นี่กล่องจะประมาณนี้นะคุณสามารถไปเลือกซื้อได้เลยแล้วก็ภายในมีอะไรบ้าง เปิดขึ้นมาคุณจะพบกับตัวกรองแอร์นะครับในรถยนต์การดีไซน์พิเศษนะครับตามปกติเนี่ยที่ผมพบนะคือตัวขอบต่างๆถ้าเป็นรุ่น standard หรือว่าที่ติดมาจากโชว์รูมจะเป็นสีขาวแต่ของ WIX เนี่ยจะเป็นสีดำแบบนี้โอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้ดูเลยว่าการเปลี่ยนเนี่ยไม่ได้ยากคุณผู้ชมผมว่าอันนี้น่าจะเป็นหลักๆเลยเพราะว่าแทบจะทุกรุ่นน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วก็การเปลี่ยนเนี่ยอาจจะแตกต่างกันในเรื่องของการเปิดเก๊ะบางรุ่นอาจจะต้องบีบบางรุ่นอาจจะต้องแบบว่าดึงสลักแต่สำหรับ Mazda 2เนี่ยคุณต้องบีบด้านบนก่อนบีบเข้าหากันนะ โบ๊ะก็มาแบบนี้นะครับแล้วมันจะสามารถลงได้ขนาดนี้คุณดึงออกได้เลย นี่แค่นี้ง่ายๆนะครับแล้วก็คุณจะพบในส่วนของพวกกรองต่างๆเป็นแบบนี้คุณบีบออกมาได้เลยนะครับอันนี้คือกรองเดิมนะ ใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เกือบจะปีแล้วแหละนะ จากเดิมตรงเนี้ยเป็นสีขาวนะ นี่คือการกรองพวกมลพิษพวกฝุ่นต่างๆ ที่มันทำให้อากาศในห้องโดยสารเนี่ยวนอยู่นะ อย่างที่ผมบอกว่าควรเปลี่ยนทุก 15,000 โลหรือทุก 1 ปีจำเป็นมากๆนะ ชิ้นเล็ก ๆ แบบเนี้ยราคาไม่แพงด้วยนะครับ เปลี่ยนบ่อยๆเถอะนะเวลาอยู่ที่บ้านคุณยังสามารถซื้อพวกกรองอากาศได้เลย อันนี้ก็เป็นการกรองอากาศเหมือนกันอ่ะวางไว้ตรงนี้ นี่จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคุณผู้ชม เวลาเปลี่ยนเนี่ย เขาจะมีตัวลูกศรเขียนว่า air flow เนี่ยลูกศรต้องลง นี่ ดันเข้าไปให้สุดจนมีเสียงกริ๊ก นะครับแค่นี้คุณก็จะสามารถกรองอากาศต่างๆ ได้เป็นอย่างดีและเมื่อกี้นะฮะคุณผู้ชมผมเปลี่ยนกรองใช่ไหมมันอาจจะมีแบคทีเรียอาจจะมีสารก่อภูมิแพ้ ผมเป็นภูมิแพ้ด้วยนะฮะขาดไม่ได้เลยในการใช้แอลกอฮอล์ อย่าลืมผู้ชมทุกวันนี้อย่างที่บอกว่านอกจากตัวแมสแล้วนะครับ ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยคุณต้องพกติดตัวจริง ๆ และการใส่เก๊กลับเข้าไปคุณผู้ชม นี่คุณจะเห็นขาตรงนี้ อันนี้มาสด้า2นะ มีขาคู่ คุณดันไปให้สุดก่อน นี่ ใครที่แบบเปลี่ยนครั้งแรกอาจจะไม่ชินนะแต่ผมบอกเลยว่าพอเปลี่ยนมาแล้วครั้งหนึ่งเนี่ยชินแล้ว นี่และนี่คือทั้งหมดของการเปลี่ยนกรองแอร์เห็นป่ะบอกแล้วว่าไม่ยากเลยนะครับแค่นี้คุณจะได้อากาศที่บริสุทธิ์มากขึ้นแล้วครับผม และนี่คือทั้งหมดของ WIX Filter นะครับและเหตุผลที่ทำไมผมถึงเลือกแบรนด์นี้นะฮะอย่างที่บอกเลยว่าปัจจุบันเรื่องของมลพิษ PM 2.5 นะครับสารแบคทีเรีย หรือว่าจะเป็นเชื้อราต่างๆเนี่ยอยู่ในอากาศมากมายนะคุณเปลี่ยนแค่นี้คุณก็ได้ชิลทุกเส้นทางแล้วนะและสำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้อาจจะบอกว่าอยากใช้บ้างนะครับคุณผู้ชมก็สามารถ ติดต่อได้ที่ร้านอะไหล่ทั่วประเทศ หรือว่าศูนย์บริการรถยนต์นะฮะชั้นนำทั่วประเทศเช่นเดียวกัน หรือถ้าเกิดอยากช็อปชิลๆอยู่ที่บ้านคุณผู้ชมที่ช่องทาง Shopee หรือ Lazada นะครับผมจะขึ้น insert ด้านล่างให้แหละว่าพิมพ์แบบไหนนะแล้วก็สำหรับคนที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเข้าไปชมได้เลยที่ www.wixfilter.com/ap นะหรือจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage นะครับ WIX Filter Thailand นะฝากไปติดตามไว้ได้เลย แล้วก็ที่สำคัญ Instagram นะครับ wixfilter_thailand ฝากไปติดตามไว้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่เป็นแฟนคลับ Cokey P ก็ต้องมีอะไรพิเศษนิดนึงนะครับกดไปดูได้ใต้ description ผมมีลิงก์พิเศษ มีโปรพิเศษนะครับจำนวนจำกัดด้วยรีบๆหน่อยนะครับและนี่คือทั้งหมดของ WIX Filter ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร รอติดตามไว้ได้เลย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ